30 นาทีต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง ละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี รักนี้มีพอเพียง
อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มัน เปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า
บทประพันธ์และบทวิทยุโดยวรการ ของคณะมิตรประสานการละคร โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ได้ณบัดนี้
ว้า ตื่นเช้าแค่ไหนก็ไม่เคยทันพ่อสักที เช้ามืดทีไรเป็นต้องเห็นพ่อกับแม่นั่งพับเพียบแต้กราบไหว้รูปในหลวงที่ระเบียงบ้านเราอย่างเงี้ย
ไหว้ทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไงก็ไม่รู้นะพี่กระแต
อ้าวยืนอยู่ทำไมกระตั้วกระแตเข้ามากราบในหลวงกับพ่อแม่นี้
แม่เขาเรียกแล้วก็เข้ามาสิวะ ไอ้พี่น้องคู่นี้เนี่ยยังยืนหัวโดอยู่ได้
จ้า แม่ ใจเย็นๆสิจ้าพ่อจ๋าทำหน้าเข้มเสียงเขียวแต่เช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวแก่ไวไม่รู้นะ กระแตเพิ่งพูดกับเจ้ากระตั้วว่าตื่นเช้าทีไรเป็นต้องมาเจอพ่อกับแม่กราบรูปในหลวงทุกวัน
เพราะพ่อกับแม่น่ะสำนึกในพระคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพวกเรานะสิวะ ยังจำหน้าแล้งปีที่แล้วได้ไหม ไร่นาเรือกสวนของเราน่ะทำท่าจะแห้งตาย หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ไม่มีน้ำกิน พ่อเองก็นึกว่าจะถึงคราวสิ้นเนื้อประดาตัวคราวนั้นซะแล้ว
แต่ก็เหมือนพระมาโปรด เพราะพอพระองค์ท่านทรงทราบก็พระราชทานฝนเทียมมาให้พวกเราถึงได้รอดจากภัยแล้งมาได้ยังไงล่ะ
ในหลวงนี่ดีจังนะแม่ แต่ดูในรูปสงสัยจะเหนื่อยน่าดู ถึงได้มีเหงื่อหยดติ้งที่ปลายจมูกอย่างนี้
ต้องพูดว่าพระเสโทที่ปลายพระนาสาแสดงว่าทรงงานหนักมากทีเดียวละ
ที่ทรงทำงานหนักนี่ก็เพื่อพระสกนิกรของพระองค์ แล้วทำไมยังไม่ก้มลงกราบอีกล่ะ
กระแตกราบแล้วจ้ะ
กระตั้วก็กราบแล้วเหมือนกัน พวกเรารักในหลวง
พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ตื่นละยังพี่ผู้ใหญ่
อ้าวเสียงตะเปลงมาตะโกนโหวกเวกอะไรที่หน้าบ้าน
นึกว่าใคร ที่แท้ก็น้าเปล่งนะเอง
พ่อเองตื่นหรือยังไว้กระตั้ว อ้อพี่ผู้ใหญ่พี่เตือนออกมาพอดี
มีอะไรไหวเปล่ง รู้ว่าเองได้ข่าวอะไรมาถึงได้ถือหนังสือพิมพ์ชูหราอย่างเงี้ย
ฉันอ่านเจอข่าวนี่นะสิ ขึ้นหน้าหนึ่งเลยเห็นไหมพี่ผู้ใหญ่
เฮ้ยนี่พ่อไม่ได้เอาแว่นลงมาเว้ยนางกระแตอ่านให้พ่อฟังหน่อยสิวะ
ได้จ้ะพ่อ ขี้ยาจับเด็กเป็นตัวประกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ข่าวนั้นนี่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 ตรงนี้
อ๋อ โรงแรม5 ดาวถล่มเจ็บตายนับร้อย
อ้าว แล้วมันน่าตื่นเต้นหรือมีอะไรเกี่ยวกับข้าตรงไหนวะเนี่ย ทำไมถึงต้องวิ่งโร่มาบอกข้าด้วยว่าไอ้ตาเปรง
ก็ในข่าวเขาบอกว่าเจ้าของโรงแรมชื่อนายผไทฉันจำได้ว่าเป็นลูกชายของคุณอุทิศ เจ้านายของพี่ผู้ใหญ่ที่เสียไปเมื่อต้นปีนี่ไม่ใช่หรือไง
ก็ใช่น่ะสิ โรงแรมที่พังเป็นของคุณหนูพระไทยหรือนี่ แล้วคุณหนูเป็นอะไรไหมนางกระแตรีบอ่านให้แม่ฟังไวๆเดี๋ยวนี้
แม่ก็ตื่นเต้นอีกคนละ อีตาผไทหรือคุณหนูของแม่เนี่ยกระแตจำได้เคยมาบ้านเราเมื่อหลายปีก่อนรูปร่างผอมกระหร่องแต่ขี้เตะหน้าดูเลยถ้าตายไปก็ดีอะสิที่ดินที่เราอยู่เนี่ยจะได้ฮุบเป็นของเราซะ
<laughs> นางกระแต
นางกระแต
เฮ้อ ถ้าจะถึงคราวแย่แล้วล่ะครับคุณหนู คราวนี้ผมไม่รู้จะกู้วิกฤตยังไงดี ถึงเราจะมีประกันอุบัติภัย แต่ก็คงแทบไม่พอจ่ายค่าเสียหาย ค่าทำขวัญลูกค้าที่บาดเจ็บล้มตายในโรงแรมของเราที่ถล่มไปเนี่ย
ผมยอมจ่ายเงินทุกอย่าง ตามที่ทุกคนเรียกร้องครับอาบุรี เพราะเงินเท่าไหร่ ก็เทียบไม่ได้กับชีวิตของคนที่เสียไป แถมบางคน ยังหมดอนาคต เพราะเสียแขนขา กลายเป็นคนพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่ถ้าขืนจ่ายอย่างที่คุณว่า มีหวังคุณนั่นแหละ ที่จะต้องกลายเป็นคนล้มละลายนะคะพระไทย คนตายแล้วก็ตายไป ส่วนที่เจ็บก็ให้ไปพอประมาณก็น่าจะได้นะคะ จะเอาอะไรกันนักกันหนา ใครๆก็รู้ก็เห็นกันอยู่ ว่าคุณน่ะต้องเสียโรงแรมที่มีค่านับพันล้าน ใช่ไหมคะคุณพระไทย
ผมทำอย่างที่คุณบอกไม่ได้หรอกยาหยี ต่อให้เงินหมดจนผมต้องขายบ้านนี้ เพื่อจ่ายค่าชดเชย ผมก็ต้องยอมทำอย่างนั้น อาบุรี ไปจัดการให้ผมด้วยก็แล้วกัน
ครับคุณหนู ผมเชื่อว่าถ้าคุณอุทิศพ่อของคุณหนูยังอยู่ ก็คงต้องทำอย่างนี้
แหม ล้วนแต่เป็นนักบุญกันทั้งนั้นน่าเบื่อเต็มที งั้นลูกหยีกลับก่อนดีกว่า ขอให้อิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะ แต่ระวังเถอะ ท้องหิวจนไส้กิ่วไปตามๆกัน
ท่าทางคุณยาหยีคู่มั่นคุณหนู ดูจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ผมเกรงว่า
ไม่เป็นไรครับอาบุรี ถ้าผมไม่มีอะไรดีพอ จะเป็นที่พึ่งที่หวังของเขาได้ ก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจกันแล้วกัน
ลูกหยีตัดสินใจแล้วค่ะคุณแม่ ว่าจะขอถอนมั่นจากประไทย
มันไม่เร็วไปหน่อยหรือแก เขาจะว่าเอาได้ว่าพอเขาล้มไม่ทันไร ก็ถูกถีบหัวส่งทันที
มันช่วยไม่ได้นี่คะคุณแม่ขาตอนเนี้ยผไทแทบจะล่อนจ้อนเหลือแต่ตัวเปล่าๆบ้านช่องที่ลูกหยีเคยคิดว่าจะเป็นเรือนหอของเราเขาก็เอาไปขายจ่ายเป็นค่าชดเชยให้คนเจ็บคนตาย
แต่แกเคยบอกว่ารักเขามากไม่ใช่หรือไง
ความรักมันกินเข้าไปได้ที่ไหนคะ แล้วสมัยนี้น่ะมันหมดยุคกัดก้อนเกลือกินกันแล้วค่ะ สรุปว่ายังไงยังไงนะลูกหยีก็ขอถอนมั่นคุณประไทยแน่ๆค่ะ
แล้วแกจะคืนแหวนกับสินสอดทองมั่นเขาเมื่อไหร่ล่ะ
อุ้ยเรื่องอะไรจะคืนให้โง่เลยคะคุณแม่คะของพวกเนี้ยถือเป็นค่าเสียเวลาที่ลูกหยีอ่ะต้องเปลืองเนื้อเปลืองใจอยู่กับประไทยอ้อยเข้าปากช้างและไม่มีวันคายออกแล้วค่ะ
ระวังเขาจะฟ้องร้องเอาคืนนะ จะยิ่งเสียชื่อไปกันใหญ่
แต่ลูกหยีมั่นใจว่ารู้จักประไทยดีค่ะไม่เชื่อคุณแม่คอยดูกันละกันว่าเขาจะมีปัญญามาทวงของมั่นคืนไหม
ผมเข้าใจคุณยายี แหวนมั่นกับของมั่นเนี่ยให้คุณไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะพระไทยค่ะ ลูกหยีรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ ลูกหยีน่ะสงสารสงสารคุณจนนอนน้ำตาไหลมาตั้งหลายคืนแล้วนะคะ แต่ที่ต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยเพราะคุณแม่ขอร้องแกบังคับ ให้เห็นแก่อนาคตของลูกหยีค่ะ
คุณนายีหวาคิดถูกแล้วล่ะ คุณควรจะมีอนาคตที่ดีกว่าอยู่กับคนไม่มีอนาคตอย่างผม
ลูกหยีชื่นชมคุณจริงๆค่ะพระไทยค่ะ เราต้องลาจากกันตรงนี้ ไม่จูบลาลูกหยีสักครั้งเหรอคะ จูบของพระไทยน่ะยังหวานสำหรับลูกหยีนะ
อย่าเลยครับยาหยี เราจะได้จากกันโดยไม่มีอะไรค้างคาใจกัน
งั้นก็ตามใจค่ะ ลูกหยีไปก่อนละ
คุณยาหยีกลับไปแล้วหรือครับคุณหนู
ครับอาบุรี
โธ่
ตอนนี้นอกจากไม่มีเงินไม่มีบ้านแล้ว ผมยังไม่มีคู่มั่น
โธ่คุณหนู
อาบุรีไม่ต้องทำเสียงสมเพชเวทนาผมมากนักก็ได้ ผมยังยืนอยู่เป็นปกติดีเห็นไหม ยังไม่ต้องล้มลงให้อาบุรีฉุดขึ้นมายืนใหม่ด้วยซ้ำไป เพียงแต่ตอนนี้ ยังคิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไงดี กับเงินที่เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นี่
คุณหนูยังไม่ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวสักเท่าไหร่หรอกครับ ที่ดินโรงแรมก็ยังอยู่ พูดถึงที่ดินแล้วผมนึกได้คุณหนูยังมีที่ดินอีกราวๆ100 กว่าไร่ ที่เมืองแพร่ คุณพ่อของคุณให้ผู้ใหญ่แก้วทำกินแล้วก็ดูแลอยู่ คุณหนูยังจำได้ไหมครับ
ผู้ใหญ่แก้ว อ๋อ จำได้สิครับอาบุรี ตัวใหญ่ๆท่าทางนักเลง แต่ใจดีมีลูกสาวตัวเล็กๆคิโมกิตากรังแต่ท่าทางเฮี้ยวน่าดู ไม่เห็นสลายปี ป่านนี้คงจะโตเป็นสาวแล้วล่ะ ไม่รู้ว่ายังจะเกเรแล้วก็งกเหมือนตอนเด็กๆไหม ผมชักอยากจะเห็นแล้วสิ
เห็นลูกสาวผู้ใหญ่แก้วหรือครับคุณหนู
เห็นที่ดินของคุณพ่อต่างหากล่ะครับอาบุรี ยายเด็กนั่นผมจะไปเห็นให้เหม็นขี้หน้าทำไม ผมอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่น ในเวลาที่เบื่อเมืองกรุงเต็มทีอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ของคณะมิตรประสานการละคร ในโครงการละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟัง รักนี้มีพอเพียงต่อไปได้แล้วครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะพ่อ ท่าทางไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าไหร่ หรือว่าฝีมือแม่ตกลงไป
แน่ใจหรือว่าเองใช้ปากพูด นางกระแต พ่อกับแม่เพิ่งจะได้รับจดหมายจากคุณบุรี
แล้วคุณบุหรี่นี่เป็นใครจ๊ะ
เฮ้ยนี่เขาชื่อบุรีนะไม่ใช่บุรีไอ้กระตั้ว <laughs> เขาเป็นทนายของคุณอุทิศ ท่านน่ะเขียนจดหมายมาบอกเพราะว่าคุณหนูพระไทยเนี่ยกำลังจะเดินทางมาดูที่ดินของเขา
ที่เป็นสวนของเรา
แต่ทำกินอยู่บนที่ดินของเขามาหลายปีค่าเช่าค่าออนก็ไม่เคยต้องเสียแม้แต่สลึงนานๆทีปีหนึ่งเขาถึงจะมาขอผลหมากรากไม้ไปกินสักที
แต่ที่เข้ามาคราวเนี้ยอาจเป็นเพราะเขาหมดตัว กระแตกลัวว่าเขาจะมาขายที่เพราะอยากได้เงินไปลงทุนนะสิจ๊ะ
ก็อาจจะเป็นอย่างที่เองว่านะ เมื่อเจ้าของตัวจริงเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องคืนเขาไป จะหน้าด้านยึดเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่ถูกนะ
กระแตเข้าใจจ้ะพ่อ แต่ก็อดเสียดายไม่ได้ส้มโอกับทุเรียนที่เราลงไว้น่าจะได้ผลในปีนี้
แล้วมะม่วงกับชมพู่ที่กำลังดกเต็มต้น เราจะได้เก็บได้กินได้ขายทันไหม คิดแล้วก็ตัวแสนจะช้ำใจ
ชักอยากจะเห็นหน้าอิตาพไทยที่ทำให้บ้านเราไม่สบายใจกันอย่างเงี้ย กระแตเชื่อว่าคงไม่มีวันญาติดีหรือชอบหน้าอิตานี่แน่ๆเลย
ดูไม่ค่อยมีฤทธิ์เท่าไหร่ แต่แม่กระแตพี่สาวนี่สิ ยกมือทิ่มพรวดเหมือนไม่เต็มใจไว้ ท่าทางเฮี้ยวเอาเรื่อง ดูไม่ต่างจากตอนเป็นเด็กเมื่อหลายปีก่อนเลยนะเนี่ย
อ้าวดื่มน้ำเย็นก่อนสิครับคุณหนูคุณทนาย
น้ำสีแปลกดีนะครับพี่ผู้ใหญ่
ความจริงเป็นสีฟ้าคราม ตามสีดอกอัญชันแต่ฉันผสมใบเตยลงไปเลยกลายเป็นสีออกเขียวๆจ้ะ ดื่มแล้วชื่นใจบำรุงหัวใจเลือดลมไหลเวียนดีนะ
นี่แหละครับคุณหนูที่เขาเรียกว่าสมุนไพรหรือว่าภูมิปัญญาไทยในกรุงเทพหาอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆหรอกครับ
งั้นผมต้องดื่มเดี๋ยวนี้เลย ชื่นใจจริงๆซะด้วยสิฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณหนู
ก็ รู้สึกชุ่มคอชื่นใจนะสิครับน้าเตือน <laughs> ถ้าได้อีกแก้วก็คงจะดีฮะ
ได้ยินที่คุณหนูพูดไหมนางกระแต รีบไปเอาน้ำอัญชันมาอีกแก้วหนึ่งสิ
ได้ยินแล้วจ้ะแม่ กระแตจะไปเดี๋ยวนี้ แก้วแรกนะ ไม่มียาพิษอะไร แต่แก้วสองเนี่ยไม่แน่ใจนะแม่
เดี๋ยวเธอนางกระแต
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ วรการเจริญดี ธีระบุญยฤทธิ์ แพรพันทิพย์ยิ่งรุ่งเรือง จักรีชุ่มนิกาย สัจพจน์สีหเมธี วรวรรณสิริสุวรรณ ประนิธีรัตนวิจิตร ยาดาวิทยาพันธ์ประชา วราพรโกสุมสุริยา อัศวเทพจุรารี พรพจน์ครุฑเวโช และแมนวดีนุยุทธ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ ควบคุมการแสดง ชนัทหานอาสา บันทึกเสียง ธีระบุญยฤทธิ์และอัศวเทพให้เพลงประกอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระบุญยฤทธิ์ควรหาเวชสิทธิ์ อำนวยการผลิต บันทึกเสียงที่สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชนได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสำราญ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าไปท้อถอย แล้วก็อย่าคอยแต่วาสนา ล้มแล้วลุกขึ้นเพื่อจะเดินก้าวไปข้างหน้าความหลังที่พลาดผิดมาใช้มันเป็นยาเป็นยาเตือนใจ ไอ้คำว่าแพ้ไม่มีแน่ๆหากใจยังสู้ ถ้ามัวนิ่งอยู่ก็คงไม่รู้ว่ามีเส้นชัย แขนขาตาบอดขอเพียงแต่ไม่ถอดใจ วาดฝันวิมานเอาไว้แล้วก้าวไปให้ถึงความฝัน อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย